โอยไปเรื่อยๆครับวันนี้มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะครับปีที่สิบนะครับเส้นทางพระผู้ปราบมารนะครับ ออกจากบ้านกันมาแต่เช้าตั้งแต่หกโมงจากประจวบคีรีขันธ์ครับ เพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ รู้สึกปลื้มมากนะครับปลื้ม ลูกหลวงปู่ ลูกหลวงพ่อหลานหลวงปู่หลานยายมาเต็มเลยนะครับมา ต้อนรับ พระบรมต้อนรับ พระธรรมยาตรานะครับเส้นทางพระผู้ปราบมาร
ถ่ายภาพนิ่งไหม
ยังไงปลื้มไหม ปลื้มเปล่า ปลื้มไหม
ถ่ายภาพนิ่งไหม
ปลื้มไหม
บอกว่าได้ถ่ายภาพนิ่งไหม
อ่าปลื้มไหม ปลื้มมากเลยนะครับวันนี้ธาริกา